สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายที่ฮักแพงสู่หม่องสู่แจ พี่น้องชาวไทยชาวลาวหรือว่าพี่น้องชาวไทยเฮาในต่างแดน ที่ฮักแพงที่คิดฮอดคิดถึงทุกๆท่านเนาะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลิลลี่คนผู้หายอีก มื้อหนึ่งเนาะค่ะมื้อนี้ เป็นเมนู ยำดึกๆใหม่ๆหมาดๆเนาะค่ะพี่น้อง นี่คือหมักหุ่งหมากเขือเทศนาวกระเทียมพริกแห้งเนาะค่ะ ค่ะมื้อนี้ลิลลี่คืออยากกิน ตำส้มยามดึกๆเนาะค่ะพี่น้อง ก็เลย จัดการเนาะค่ะนี่คือกำลัง หั่นมะเขือเทศลงเนาะค่ะ ค่ะก็ตามด้วยมะนาวน้ำตาลนิดๆมะขามเปียกนิดๆเนาะค่ะ ผงนัวเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าตำส้มบ่มีผงนัวก็บ่ ยินดีบ่ให้ยินดีกินก็ได้เนาะค่ะพี่น้อง แนวแซ่บแนวนัวนี่คือน้ำปลาร้านัวๆเนาะค่ะ น้ำปลาร้านัวๆนี่ก็ เติมน้ำปลาลงไปเนาะค่ะ ค่ะเสียงตำบักหุ่งพร้อมด้วยเสียง จากธรรมชาติเนาะค่ะเสียง จิ้งหรีดเรไรจิโลจิเลไปซั่นแหละเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะพอดีเข้ากับบรรยากาศยามดึกๆเนาะค่ะ ค่ะนี่คือเมนูยามดึกของยายลิลลี่นะคะมื้อนี้ ค่ะใส่หมึกลงไปใส่กุ้ง ขั่วลงไปกุ้งแม่น้ำโขงนะคะพี่น้อง มี หมู่เพื่อนเพิ่นให้มานะคะ นี่ก็มัก ใส่ส้มตำนี่คิดว่า สิตำกุ้งสดๆเลยก็เลย ค่ะเป็นกุ้งน้ำโขงนะคะกุ้ง นี่ก็คิด กินแล้ว มันสิม่วนท้องม่วนไส้เนาะค่ะพี่น้อง ก็เลยคั่วให้สุกก่อนนะคะเรียบร้อย ค่ะมากินนำกันเด้อค่ะพี่น้องป้องปาย ค่ะก็มี ปิ้งไส้หมูฮ้อนๆเนาะค่ะ กินสดๆเลยซอยสดๆกับหม้องเลยเนาะค่ะ
ปิ้งไส้หมู ปิ้งไส้หมู
ค่ะข้างบ้านเขาสูกันว่าหอมหยังหอมหยัง นี่ดีก็เลย ฮ้องบอกว่าปิ้งไส้หมูเนาะค่ะ ค่ะ สำหรับมื้อนี้ขอบคุณทุกการเบิ่งการชมทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตาม ความฮักแพงทุกความคิดฮอดคิดถึง ค่ะ See you again tomorrow ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย